สวัสดีอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่ๆสวนทุเรียนครับอาจารย์
ครับ
ตอนนี้มีการใช้ N-คีเลตอย่างกว้างขวางนะครับผม
ครับ
แล้วก็หลายคนที่เอาไปลองใช้เนี่ยกลับมาซื้อซ้ำ
ครับ
อ่าแล้วก็มีพี่ๆที่ปลูกทุเรียนเล็กครับ
ครับ
อ่ามามาถามว่า N-คีเลตของเราเนี่ยสามารถใช้กับทุเรียนต้นเล็กได้ไหมคือมันตั้งแต่ แรกปลูกไปจนถึงหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีที่ยังไม่มีลูกเนี่ย
จริงๆเป็นคำถามคลาสสิกมากเนาะเพราะว่า
ครับ
เขาบอกว่ามือใหม่หัดปลูกปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ปลูกได้ปีเดียวก็ตาย ปีเดียวตายตลอดเลย
อ่า
ครับเออเราเอามาสาเหตุมันก่อนเนาะ
ครับ
เวลาเวลาเราปลูกทุเรียนทุเรียนใหม่เนี่ยนะครับพื้นที่ที่เราเตรียมปุ๊บเนี่ยแล้วทุเรียนมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ปรับตัวปรับสภาพเนาะ
ฮะ
แล้วทุเรียนเป็นรากหากินหน้าดิน
อ๋อรากมันตื้น
รากมันตื้นเพราะฉะนั้นมันจะเซนซิทีฟกับ
ครับครับครับ
อุณหภูมิกับความชื้นกับอะไรทุกอย่าง
อ่า อ่า
สำคัญที่สุดก็คือเอ่อทุเรียนน่ะใบ ใบทุเรียนจะหนาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การสังเคราะห์แสงต้องใช้ในส่วนของแสงเป็นจำนวนมากเพื่อให้เกิดคลอโรฟิลล์
อ่า อ่า
นะครับหนึ่งในการสังเคราะห์แสงก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้แร่ธาตุ
อ่า
ต่างๆที่เข้าไปและช่วยในการสังเคราะห์แสง
อ่าและ
อ่าเพราะฉะนั้น
และขอโทษครับอาจารย์แร่ธาตุที่อาจารย์ว่าคือธาตุรองธาตุเสริมใช่ไหม
ครับ ธาตุรองธาตุเสริมทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
นะครับในช่วงของการปลูกครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเราจะให้ทุเรียนติดแล้วเนี่ยนะครับรากเดินนะครับพอรากเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปดูที่ใบบำรุงใบขึ้นไปพี่เดียว
อ่า อ่า อ่าครับ
อันนี้คือสำคัญอย่างยิ่งเนาะ
อ่า
ยิ่ง ใบแผ่ขยาย ยอดเดินเยอะเท่าไหร่
อ่า อ่า
โอกาสรอดยิ่งมีมากเท่านั้น
อ่าอ่าแสแสแสดงว่าถ้าอย่างนั้นใช้
อ่า
N-คีเลตได้
เอ่อจริงๆจำเป็นเลยแหละ
จำเป็นเลย
จำเป็นเลยแหละเพราะว่าหนึ่งเนาะเราให้ปุ๋ยทางดินเต็มที่
ครับ
แต่ในการสังเคราะห์แสงในการแตกยอดต่างๆปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของธาตุรองธาตุเสริมซึ่ง
อ่าครับผม
ถ้าใช้ในส่วนของตัวคีเลตเข้ามาเนี่ยก็อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะ
อ่าอ่า
ใส่ไปร้อยก็เต็มร้อย
อ่าอ่านะครับผม
มันได้ร้อย
โอเคนะครับสำหรับพี่ๆที่มีทุเรียนเล็กกันอยู่ทุเรียนเขาเรียกทุเรียนสาวเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าทุเรียนสาวครับ
อ่าได้ได้ฟังจากอาจารย์แล้วครับผม
ครับ
อ่าหนึ่งขวดนี้นะครับผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรครับอาจารย์
ครับ
อ่าสามารถผสมอื่นๆได้อ่าแล้วก็ใช้จับใบด้วยนะครับผมสำหรับพ่นต้นทุอ่าระยะใช้ใช้บ่อยไหมครับ
ครับ จริงๆควรจะใช้ทุกสิบห้าวัน
ทุกสิบห้าวัน
ทุกสิบห้าวันเพราะว่าทุเรียนมันกำลังฟื้นตัวเนาะ
อ่า
โดยเฉพาะปีปีแรกปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อ่า
ส่วนสังเกตทุเรียนเดี๋ยวเราจะจะไปดูในส่วนของทุเรียน อ่าสองปีเนาะปีกว่าๆสองปีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดียวก็จะเห็นว่าทุเรียนปีกว่าๆสองปีปุ๊บเนี่ยโอ้ยิ่งจำเป็นเลย
ครับครับ อ่าอ่า อ่าฮะ
ยิ่งจำเป็นเลยหนึ่งเราต้องบำรุงให้ใบมันใหญ่
อ่า ครับ
ใบมันเขียวใบมันดำ
อ่าอ่าโอเคนะครับผม
เพื่อสังเคราะห์แสง
อ่าอ่าแสดงว่าใช้ N N คีเลตมีความจำเป็นกับพี่ๆทุเรียนที่ทักมาถามถูกต้องแล้วนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่า inbox หรือว่าโทรศัพท์ตามเบอร์โทรข้างบนนี้ได้นะครับผมคลิปนี้ต้องขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผมซึ่งท่านเป็นอาจารย์ ประธานหลักสูตรสาขาการจัดการเกษตรอินทรีย์มหาลัยแม่โจ้นะครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ